可以再喝一点吗？
不，哦，你有儿子之类的吗？
我家
哦
啊，是老贵州的，
哦，80多岁了。
嗯，是这。
เรากำลังใส่ชุดอยู่นะครับ วันนี้แต่งตัวเป็นชนกลุ่มน้อยผู้ยี เดี๋ยวพาทุกคนมาเที่ยวชมหมู่บ้านนี้กันนะครับ หมู่บ้านนี้มีอายุอันยาวนาน 1,000 กว่าปีนะครับผม แล้วก็ในหมู่บ้านนี้มีบ้านแบบเก่าแก่ที่เอาก้อนหินมาทำบ้านนะครับ ประมาณ 600 กว่าปี เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศในบ้านกัน แต่ก่อนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Achin Trip China ผมอาชินนะครับ ตอนนี้ผมอยู่มณฑลกุ้ยโจวนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวหมู่บ้านหนึ่งนะครับ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านของชนกลุ่มน้อย เป็นของชาวปู้อีนะครับผมหมู่บ้านนี้มีอายุอันยาวนาน 1,000 กว่าปี แล้วก็บ้านที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับผมเขาเอาก้อนหินมาทำหมู่บ้านอีกแล้วนะครับผมก็อยู่ที่กุ้ยโจวนะครับภูเขามาเยอะก้อนหินมันเยอะเวลาเขาสร้างบ้านสร้างถนนสร้างอะไรเขาก็นิยมใช้ก้อนหินกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปชมในหมู่บ้านนะครับผมขอขอบคุณคนที่มาติดตามผมด้วยนะครับ ตอนนี้คนติดตาม 50,000 กว่าแล้วนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมบรรยากาศในหมู่บ้านนี้กันนะครับ หมู่บ้านนี้มีชื่อเรียกว่าหมู่บ้านเกาตั้งทั้งหมู่บ้านนะเป็นชนกลุ่มน้อยชาวปูอีนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกัน หมู่บ้านนี้มันอยู่ในหุบเขานะครับ แต่ว่าภูเขาก็ไม่ค่อยสูงมากนะครับ ทั้งหมู่บ้านล้อมรอบด้วยภูเขานะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ถึงหน้าหมู่บ้านนะครับ เกาตั้งเชนเหนียนปูอีกู่จ้าย หมู่บ้านโบราณพันปีชนกลุ่มน้อยปูอีนะครับผม หมู่บ้านนี้ทำได้ดีนะเขาทำมาทีหลัง ตอนนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศกัน ก่อนที่จะเข้าไปสำรวจหมู่บ้านนะครับ อยากให้ทุกคนมาดูตรงนี้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวไปไหว้เจ้าที่ก่อน อันนี้ข้างบนนะครับ มันเป็นรูปปั้นของบรรพบุรุษชนเผ่าปูอีนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนขึ้นไปดูนะครับ เขาล็อกประตูไว้เหรอ ไม่สนใจนะครับ ข้ามกำแพงก็ต้องผ่านให้ได้ เพื่อพาทุกคนไปดูนะ ทำได้หมด เอ้ย ตรงนี้เขาเอา หินมาทำหมดเลยนะครับ ทุกคนดูหน่อย หินของที่นี่นะมัน ไม่เหมือนที่อื่น มันเป็นหินชั้นนะครับ สุดยอดมากหินชั้นอ่ะเวลาเรา อยากเอาไปทำอะไรคือ เอาออกง่ายแล้วก็ไม่ต้องไปคัดอะไรอีกแล้ว นี่ มาถึงแล้วนะครับผมข้างหน้าตรงนี้นะครับเป็น รูปปั้นของ บรรพบุรุษ ชนเผ่าปู้อีนะครับ กำลังทำท่าฝึกวิทยายุทธอยู่ นี่โอ้โหนี่ทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ไปตรงนี้ทางนี้ครับ เงียบสงบดีนะวันนี้อากาศไม่ ร้อนนะครับผมกำลังดีแล้วก็มีลมพัดตลอด ช่วงนี้มาเที่ยวกุ้ยโจวคือ เลิศอ่ะ โอเคเดี๋ยวเข้าไปชมหมู่บ้านกัน
各位小朋友来到我们千年布衣古寨高荡，现在有请阿妹阿娘给大家唱一首敬酒歌。
นี่มีพิธีต้อนรับแขกด้วยนะครับ พิธีต้อนรับแขกนะครับเขาเอาเหล้าขาวมาต้อนรับแขก วันนี้สาวสวยเยอะนะครับ กันเหล้านะครับผมเห็นไหม พูดคล้ายๆภาษาไทยนะครับ <laughs> เจอสาวสวยนะเราก็ลองกินเหล้านะครับผม
好，
好，谢谢。
可以再喝一点吗？
不不，เดี๋ยวเมา โอเคนะเหล้ากินเหล้ามันอร่อยมากนะครับผม ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปในหมู่บ้านนะครับผมอันนี้คือทางเข้าหมู่บ้าน มันสวยมากเลยนะครับ เหมือนแบบไปเที่ยวคาเฟ่อะไรประมาณนี้นะ feel เหมือนกันนะครับผมอากาศดีแล้ววันนี้ เห็นไหมครับข้างหลังก็สวยเขาได้ทำได้ดีมากเลย เดี๋ยวเข้าไปชมหมู่บ้านกันหมู่บ้านจะอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ ไม่ไกลนะครับผม ทางทำได้ดีแล้วก็สะอาดนะครับ แล้วก็อยู่ตรงริมทางนะครับเขาได้ปลูกต้นอะไรไว้เยอะแยะเลย สวยงามนะครับ ธรรมชาติดี ข้างหน้านะครับก็เป็น บ้านนะครับแต่ที่นี่ไม่ใช่บ้านเก่าแก่นี่เป็นบ้านที่สร้างทีหลังนะครับเพราะว่า มันมี 2-3 ชั้นนะครับผม แต่เขาก็ยังเอาก้อนหินมา สร้างบ้านกันมันคลาสสิกดีนะครับหมู่บ้านนี้นะครับส่วนมากเขาก็เอาก้อนหินมา ทำบ้านครับ ชิลๆอ่ะเงียบสงบดี นี่ก็เหมือนกันนะครับเขาสร้างบ้านได้แบบดีมากอะ ถ้าที่นี่เป็นหมู่บ้านเรานะจะดีมากเลย ก็ปกตินะก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวที่นี่ด้วยนะครับ ก็มาเที่ยวตรงนี้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมาสัมผัส วัฒนธรรมของชนเผ่าปู้อีนะครับ
发到你们家里群里。
มาแล้วครับเจอสาวน้อยเดินอยู่ในหมู่บ้านด้วยนะครับผม นี่ฮาว
好。
นี่ฮาว เป็นไงบ้างครับชนเผ่าปู้อีเขาจะแต่งตัวเป็นสไตล์แบบนี้นะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามา อยู่ในหมู่บ้านแล้วเดี๋ยวพาทุกคนไป เที่ยวชมบ้านเก่าแก่ที่มีอายุอันยาวนาน600กว่าปีนะครับ ข้างหน้าตรงนี้นะมันก็เป็นบ้านเก่าแก่นะครับที่เขา ทำบ้านนะเขาไม่ต้องเอาปูนอะไรเลยนะครับผมก็เอา ก้อนหินอย่างเดียวนะครับ เอามาเรียงให้มันสวยนะครับ บ้านที่อยู่ข้างหน้าก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าหน้าต่างของบ้านที่อยู่ข้างหน้ามัน ไม่เหมือนที่อื่นนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดูหน่อย มันเหมือนของโบสถ์อะศาสนาคริสต์นะแต่ที่นี่เขาไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์นะครับผม แต่หน้าต่างเขาทำได้ดี บ้านหลังนี้ก็มี อายุ600กว่าปีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะครับผม ฝั่งนี้ก็ยังมีส่วนมากเป็นบ้านเก่าแก่นะครับ นี่บ้านของ คนสมัยก่อนนะครับ บ้านที่อยู่ข้างหน้านะครับ เขาสร้างได้ ประมาณ300กว่าปีแล้วนะครับผม ช่วงสมัยราชวงศ์เหมิงเลยนะครับ มีทั้งหมด2ชั้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกัน ข้างหน้าตรงนี้ เลี้ยงไก่นะครับเห็นไหมครับข้างในมีไก่ด้วย เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูนะครับผมส่วนมากชั้นล่างก็เป็นแบบนี้ ชั้นที่2ก็เป็นห้องพักนะครับ มีแมวด้วยนะ แมว แมว อันนี้เราร้องนะไม่ได้แมวร้องนะครับ อันนี้คือบันไดขึ้นไป ข้างบนนะในบ้านนะครับผม เป็นไงบ้างครับทุกคนชอบแบบนี้ไหมครับ เนี่ยสาวน้อยนะครับสาวน้อยในหมู่บ้านนะครับเขาจะแต่งตัวเป็นแบบนี้ ตอนนี้เขาพูดภาษาของเขานะครับผมเราฟังไม่รู้เรื่องนะครับ เป็นไงบ้างครับการแต่งกายของ สาวชนเผ่าปู้อีนะครับ
还能发钱了呢，
สวยงาม
还能发钱。
发钱嘛，那真正
我俩的钱。
ชอบนะครับผม การแต่งกายแบบนี้ บ้านที่อยู่ข้างหลังนะครับมีอายุอันยาวนาน400กว่าปีแล้วนะครับผมเป็นบ้านแบบเก่าแก่มากเอาก้อนหินมาทำนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศในบ้านกันนะครับดูว่าในบ้านของคนชนเผ่าปู้ยีข้างในมันจะเป็นอย่างไรนะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าบ้านนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกัน นี่เป็นบ้านเก่าแก่นะครับ ว้าวตอนนี้เราได้เข้ามาข้างในแล้ว ข้างในเขาได้ปรับปรุงบ้างแล้วนะครับ เพราะว่ามัน บางอย่างมันใหม่ เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชม ในบ้านกัน เมื่อกี้เห็นคุณยายเดินเข้ามาข้างในนะครับ ไม่รู้ว่าคุณยายไปไหนแล้ว นี่ตอนนี้เราก็ เข้ามาอีกทีนะเจอประตูอีกทีข้างในมันเป็นห้องรับแขก แล้วก็เป็น ข้างหน้าเป็นป้ายเจ้าที่กับป้ายบรรพบุรุษด้วยนะครับส่วนมากเป็นบ้านคนจีนมันจะเป็นแบบนี้กันนะครับ อันนี้เราอยู่ชั้นที่2นะครับเราเดินขึ้นมาจากบันไดนะครับผมจากตรงนี้มองไปนะครับสวยงามเลยแล้วก็มีลมพัด เข้ามาข้างในด้วยครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาตรงนี้กัน เนี่ยบรรยากาศในบ้านนะครับมันจะเป็นแบบนี้บ้านไม่ได้ใหญ่มากข้างในเอาไม้มาทำนะครับ แต่ว่าไม้ที่ ส่วนมาก ทำใหม่ครับผมของเก่าน่าจะ พังไปนานแล้วเพราะว่านี่600กว่าปีนะ400กว่าปีนะครับ มันไม่ใช่ ไม่นานนะครับผม มันนานมากแล้ว โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรา ไปชมบ้านเก่าต่อนะครับให้ทุกคนดูคร่าวๆก่อนว่าในบ้านอ่ะ ของคนที่นี่ เป็นประมาณแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะทุกคนมาดูตรงนี้กัน ทุกคนดูออกไหมว่ามันคืออะไร อันนี้มันเป็นรองเท้านะครับผม รองเท้าที่เอาพวกฟางเอาหญ้ามาทำนะครับ ให้ทุกคนดูใกล้ๆหน่อยเป็นไงบ้างครับ คลาสสิกดีมันมี2ชั้นด้วยนะครับ นี่แต่ก่อนนะคน ปูอีนะครับเขาก็ใส่รองเท้าแบบนี้นะครับเอาฟางเอาหญ้ามาทำนะครับผม
你们是哪里来哟？
我是广西那边的，
广西的啊。
很远的。
哦呀，自己坐开车来咯。
坐车来的。
坐车来的。
คุณยายนะครับน่ารักดีครับผมถามว่าผมมาจากไหนแล้วก็เขาก็มีเอาของเล็กๆน้อยๆมาขายนะครับเม็ดทานตะวันอะไรต่างๆนะครับพอมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวที่นี่นะเขาก็ขายให้นักท่องเที่ยวนะครับผม สนุกดีนะครับผม ก็เราเอาของใส่ถุงเอาไว้ขายให้นักท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวบ้านคุณ ยายกัน
Nó có bà lấy cô phải đang cốc đóng đáy là khi này đang lấy cốc đóng tụi ông
Cốc đong đây bên này đây
mà ao ye đây
đây bao điểm về đó.
đây bao vào
นี่เขาพูด
đây là cái này
Nó bên ra của mình ăn là đi của chúng mình ăn bên rồi.
อะไรแบบ เราฟังไม่รู้ เรื่องนะครับผม เพราะว่าเราไม่ใช่คนที่ นี่ครับ
Cô bà đang đang lấy đi thay cái mà đấy càng.
ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไป ชมบ้านของคุณยายกันนะครับผม เรามาดูตรงนี้กันประตูนี้ไม่ได้สูงนะครับผม เข้ามาแล้ว อันนี้คือบรรยากาศในบ้านนะครับ นี่ยายอยู่ข้างหน้านะครับผมยายนำทาง เราบอกว่าขอมาเที่ยวบ้านคุณยายหน่อยได้ไหมคุณยายบอกว่าโอเคนะครับยินดี เราก็เลยตามมา อันนี้คือบรรยากาศในบ้านนะครับ ว้า บ้านหลังนี้มันก็ใหญ่เหมือนกันนะครับผม คุณยายครับผม奶奶，你一个人住吗？
也一个人住嘛，他们两妻就做城头。
哦，你有儿子之类的吗？
那我家
哦
强家府在这里呢，
哦
在这里呢。
อ๋ออันนี้คือ รูปถ่ายครอบครัวของคนยายนะครับ
啊，这个是强家福啦。
อ๋อ全家福
嗯嗯。
好多啊也
知道。
啊可以可以可以นี่คุณยายบอกว่าให้เรามานั่ง
来。
บ้านไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ว่า ดูแบบ อบอุ่นนะครับผม ปกติก็ยายก็อยู่บ้านคนเดียว ตอนนี้กวาด เผือนบ้างอะไรบ้างครับ นี่ข้างบนมันเป็นเอาไม้มาทำนะครับ สุดยอดอ่ะมัน ในนี้ไม่ค่อยสูงนะประมาณ180นะครับ这边是厨房是吧？
啊，这里头是厨房。
เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะอันนี้คือห้องครัวนะครับทุกคน ว้าว คลาสสิกมากครับตอนเด็กๆนะครับ ในบ้านคนจีนก็คล้ายๆนะครับทุกบ้านเขาก็มีเตาแบบนี้กันแล้วก็เผาไม้ ฟางอะไรต่างๆนะครับผม ตรงนี้มันจะมืดนิดนึง เหมือนเขาไม่มีท่อระบายควันออกไปนะครับ ข้างบนมัน ดำแล้ว เป็นไงบ้างครับทุกคน คลาสสิกจริง ของเก่าแก่ทั้งนั้นเลยนะครับ บ้านไม่ได้ใหญ่มากนะ ย้ำอีกทีบ้านไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่า คุณยายก็อยู่ที่นี่นานแล้ว เฮ้ย奶奶你多少岁了呢？
哎，
啊
我88了，
88岁啊？
啊，
哦，
我们过来，我的身份证给你看。
嗯，<laughs> 不用了。คุณยายนะครับ
<laughs>
อายุ 88 ปีนะครับ แต่ตอนนี้คือ ดูคุณยายร่างกายยังแข็งแรงอยู่นะครับ แต่ลองดูว่าถ้าเราอายุ 88 ปีแล้ว ร่างกายเราจะแข็งแรงเหมือนคุณยายไหม เพราะว่าคนสมัยก่อนนะครับ ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านนอก ไม่มีรถหรอก ไปไหนมาไหนเราก็ต้องเดินใช่ไหม เราก็ ทำงานหนักด้วย ทำไร่ทำนา นี่อายุยืนยาวนะครับคุณยาย你带你来看你家
啊不不不不不不不麻烦，麻烦，那个那种我都不要钱的，真正的来你来去买东西吃了吧。
啊。没事没事没事的，我有，但是我想给你买东西 <laughs> เราก็ให้ตังค์นิดหน่อยหน่อยให้คุณยายด้วยนะครับผม เพราะว่าเขาพาเรามาดูบ้านครับ
啊，谢谢你喽。
คุณยายไม่อยากได้นะ เขาไม่อยากได้ตังค์นะครับผม ทุกคนเป็นไงบ้างครับ คือคุณยายใจดีนะ ยิ้มหวาน ผมชอบแบบนี้นะ ผมเอาตังค์ให้เขา เขาไม่อยากได้นะ ตอนแรกเขาจะให้ผมซื้อของเม็ดทานตะวัน แต่ว่าผมมาเที่ยวอ่ะ ผมก็ไม่อยากได้ของ แบบหนักนะ เป็นภาระ ผมก็เอาตังค์ให้เขา แต่เขาไม่อยากเอานะครับผม นี่แหละครับ ชอบคน สมัยก่อนนะ คนสมัยก่อนใจดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังนี้กัน บ้านหลังนี้ก็สร้างได้นานนะครับ ก็สร้างได้สร้างขึ้นมาช่วงสมัยราชวงศ์หมิงนะครับ ประมาณ 400-500 กว่าปีละ ส่วนข้างล่างเป็นก้อนหิน ข้างบนนะครับ เป็นไม้ด้วยนะครับผม บ้านไม้ ข้างหน้านะครับ เห็นเป็นภาษาจีนไหมครับ กุ้งฉานต่างว่านซุย ทรงพัดเจริญ พรรคคอมมิวนิสต์นะครับผม คำขวัญ ตรงนี้ครับ ก็ <laughs> บ้านเก่าแก่หมดนะครับผม คลาสสิกดี มุมนี้ถ่ายรูปสวยมากเลยครับ นี่ตรงนี้เขาก็มีพวก คำพูด ของประธานเหมาเจ๋อตงนะครับผม แกไว้นานแล้ว แต่บ้านแต่ละหลังนี่ก็ <laughs> คือ มีอายุมากแล้วอ่ะ มากกว่าเราอีกเยอะเลยนะครับ เป็นไงสวยงามมากนะครับ คลาสสิกดี วิวข้างหลังนี่สวยมากเลยนะ มุมนี้ถ่ายรูปแบบสวยมาก ตอนนี้คือ ไม่มีใครช่วยเราถ่ายรูปนะ เดี๋ยวเรา จัดคนเดียวดีกว่า ไม่ถ่ายรูปนะ ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูชุดด้วยนะครับผม ชุดของหนุ่มผู้ยีนะครับ เขาจะแต่งตัวเป็นแบบนี้ ชุดนี้นะทำให้ผมรู้สึกว่าผมดูดีมากขึ้นเลยนะ ตัวก็ อ้วนนะ แต่ว่ามันดูแบบไม่อ้วนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปแบบ คอยดูผมนะ เพราะว่าผมข้างหน้ามันบาง แต่ว่าตอนนี้ใส่อันนี้มาคือเท่ สุดยอดหล่อ น่ารัก หล่อ สวยงาม นี่คนตาจะชวนเราไปนั่งในบ้านเขานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าในบ้านเขาเป็นอย่างไรนะครับ
哎呦，看我家，
你好你好，我想
我家不上家哦，黑白白的哦。
没事啊，挺好的呀。以前
老人在家不会管家事哦。
哦，没事的，你们这里挺好的。
不上家，不上家。
ฝั่งนี้นะครับก็เป็นห้องครัวนะครับทุกคน ไม่ได้แบบแต่งอะไรมากนะครับ คนสมัยก่อนเขาใช้ชีวิตอยู่ในบ้านแบบนี้นะครับ นี่คนยายก็เพิ่งออกไป เพิ่งกลับมาจากข้างนอกนะครับ
那家乐福上家，
<laughs> 可以啊，这里挺好的呀。
我以上来的。
你们这里有几百年了吧？有吗？
哎呦，晓得得几百年了， <laughs> 我们都得80，是老辈走了。
嗯，对对对。
我都得80多了，是老辈走了。
哦，80多岁了。
晓得得几百年了。
อืมคุณยายก็อายุ80กว่าแล้วนะครับ นี่คือป้ายเจ้าที่ป้ายบรรพบุรุษนะครับ ข้างบนมีชั้นสองด้วยนะ แต่ชั้นสองก็ข้างบนก็เอาไว้เก็บของ นี่ในบ้านจะเป็นแบบนี้ แบบดูเก่าแก่มากอ่ะ ว้าว อันนี้คือหน้าบ้านนะครับ ประตูใหญ่ แล้วก็เขาเอาเม็ดทานตะวันมาตากไว้ด้วยนะครับ ที่คนยายขายอ่ะ เมื่อกี้ที่เราเห็นนะครับ <laughs> เขาเลี้ยงไก่นิดๆหน่อยๆนะครับ สวยงามอันนี้เขาสร้างมาได้ประมาณ100กว่าปีเกือบ200ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อนะ หลังจากพาทุกคนไปเข้าไปสำรวจไปชมบ้านของคนที่นี่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นบ้างนะครับ มีแบบป้อมปราการแบบเก่าแก่ เดี๋ยวพาทุกคนขึ้นไปชมกัน ทางขึ้นไปจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันเหมือนขึ้นไปในเขานะ อยู่ในหลังหมู่บ้านนี่เอง มันสูงนิดนึง แต่ว่าเราต้องสู้นะ อยากพาทุกคนมาดูชมวิวสวยนะครับ ชมวิวแบบธรรมชาติ ตอนนี้เราได้ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะ แต่ว่าป้อมที่จะพาทุกคนไปเที่ยวนะ มันขึ้นไปไม่ได้เขาไม่ให้ขึ้นไป เพราะว่ามันเก่ามากแล้ว แต่ว่าเราก็สามารถมาชมวิวจุดนี้ได้นะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์จุดเช็คอินเหมือนกัน ข้างหน้าผ้าตรงนี้นะครับ เป็นชาวบ้านที่นี่เขาทำเองนะครับผมทำด้วยมือนะ ไม่ได้ใช้เครื่องมือเครื่องจักรมาทำผ้านะครับ ส่วนอยู่จุดนี้นะครับ เราสามารถชมวิวของหมู่บ้านได้เลยนะครับผม สวยมากเลยนะครับผม ส่วนมากเขาเอา แผ่นหินมาทำเป็นหลังคานะครับ เหมือนทั่วไปที่พาทุกคนไป ชมหมู่บ้าน ที่อยู่มณฑลกุ้ยโจวนะ เพราะว่ากุ้ยโจวเป็นภูเขา
为什么动啊？
ก้อนหินเยอะ ส่วนมากเราไปเที่ยวไหนมาไหนก็
不会吧？是中间那个窗，中间有个正方形的小窗。
เห็นนะครับผมเอาก้อนหินมาทำหมู่บ้านกันยิ่งเป็นชนกลุ่มน้อยแบบนี้
知道啊，沟通。
หมู่บ้านลับแลที่อยู่ในเขานะครับผม
可以啊，是摇杆
สวยงาม
那种。
สวยงามอ่ะ ชอบมาก ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวข้างหลังตรงนี้นะครับ เขามีงานแสดงให้แขกดูนะครับ เป็น แสดงประเพณีของชนเผ่าผู้อีนะครับ เป็นไงบ้างครับ สาวปู้อี แต่งตัวสวยไหมเต้นสวยไหมครับผม สาวสวยขวัญใจผัวชาวบ้านอีกแล้ว โอเคนะครับผมสำหรับหมู่บ้านกาวตั้งหมู่บ้านโบราณพันปีนะครับผม ก็ในหมู่บ้านมันก็ เป็นแบบนี้นะครับ เผื่อมีใครอยากมาเที่ยวนะครับ ก็ตามมาดูได้นะครับ อยู่ที่กุ้ยโจว ส่วนตรงนี้ที่เราอยู่นะครับ ข้างหลังมันเป็นทุ่งนา ส่วนตรงนี้เขาได้สร้างเป็นทางที่ให้เราเดิน ชมทุ่งนาได้นะครับผม แล้วก็มีพวกชิงช้าอะไรต่างๆ คือหมู่บ้านนี้สวยอ่ะสวยแบบธรรมชาตินะครับ น่ามาเที่ยวมากเลย ให้ทุกคนดูหน่อย สุดยอดอ่ะ ก็ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ฝากทุกคนติดตามหน่อย ช่วงนี้นะครับ มีคนติดตาม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกทีนะครับผม สำหรับ ใครที่อยากอุดหนุน ช่องเรานะครับผมฝาก กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ประเทศจีนกว้างใหญ่นะครับผม ไปเที่ยวแต่ละที่ เราจะได้สัมผัส ประเพณี ที่ไม่เหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นที่เรามากุ้ยโจวอ่ะกุ้ยโจวที่นี่นะชนกลุ่มน้อยมันเยอะ ถ้าเรามาเที่ยวที่นี่เราได้สัมผัส วัฒนธรรมประเพณีของชนกลุ่มน้อย แต่ถ้าเราไปภาคเหนือเราก็ได้ไปสัมผัสพวก เรื่องเมืองหลวงหรือว่ารอยสามก๊กอะไรต่างๆนะครับคือน่าเที่ยวมากนะครับ ก็อยากไปดูที่ไหนนะครับ ฝาก คอมเมนต์บอกด้วยนะครับเผื่อเรามี โอกาสได้ไปถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู คลิปผมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน บ๊ายบาย